ครับ สวัสดีครับ วันนี้ ผมก็จะพาทำเปลี่ยน หัวเทียนรถยนต์ Mazda สอง โฉม ดี อี นะครับ โฉมเก่า ก็ ที่ผ่านมาเนี่ยผมจะถอดน็อตสามตัวนะครับ หนึ่ง สอง และสามด้านหลังนะฮะ เพื่อที่จะยก ตัวกรองอากาศขึ้น แล้วก็จะเอามือสอดเข้าไปเปลี่ยน แต่ทีเนี้ยรอบนี้ผมจะถอด กล่องนี้ออกทั้งหมดเพื่อ สะดวกในการเปลี่ยนนะครับ ก็เดี๋ยว ส่วนหัวเทียนเนี่ย ถ้ารุ่นนี้เนี่ยราคาจะค่อนข้างสูงมากนะฮะ ถ้าเบิกศูนย์สมัยเจ้านี้ออกใหม่ๆตก หัวละแปดร้อยกว่าบาทนะครับ เปลี่ยนหัวเทียนที่เกือบ สี่พัน นะ แต่ตอนนี้เหมือนกับทาง Mazda เขาผลิต มันมันก็แท้เหมือนกันนะ ที่ผมเห็นขายใน Lazada ก็มี เป็นเบอร์ ที่สามารถใช้ได้กับ Mazda รุ่นนี้นะครับ ก็เห็นขายใน Lazada อยู่ หนึ่งพันสามร้อยเก้าสิบ บาทนะ แต่นี้ผมซื้อมาจากตัวแทนจำหน่ายอะไหล่แท้นะครับ อยู่ที่สี่หัวเนี่ย หนึ่งพันสี่ร้อย บาทนะครับ ก็วิธีการเดี๋ยวเรามาดูกันนะครับ ว่าจะทำยังไงบ้าง ในขั้นตอนแรก ใช้เบอร์สี่ ถอดตัวที่ ล็อกกรองอากาศออกก่อนนะครับ ปลดล็อก ก่อน เอาละทีนี้ เพื่อความง่ายนะครับในการปฏิบัติงานในการถอดหัวเทียนเนี่ย เราจะถอด ตัวปลั๊ก อี ซี ยู นะฮะเพื่อที่ชุดนี้มันจะได้ยกออกมาได้ทั้งหมด แล้วก็เราจะทำการเปลี่ยนหัวเทียนได้ง่ายขึ้นนะครับ ก็ถ้าสามารถสอดมือเข้าไปทำได้ ไม่ต้องถอดก็ได้นะหัวเทียนที่อยู่ใต้นี้แต่ทีนี้ผมทำคลิปวิดีโอเพื่อให้ทุกคนได้เห็นชัด ว่าถอดยังไงเนี่ยผมจะถอดตรงนี้มันออกนะครับ เอาละครับทีนี้ก็ จะเห็นชัดแล้วนะครับ ก็จะมีหัวเทียนสี่หัวนะครับอันนี้เป็นคอยจุดระเบิดนะ ที่เราต้องถอดเพื่อจะเอาหัวเทียนเนี่ย เปลี่ยนอยู่ด้านในคอยนะครับ ทุกอันเหมือนเดิมนะครับใช้เบอร์สิบนะครับ แนะนำว่า ควรจะเขียนไว้ที่คอยนะครับว่าเบอร์หนึ่งเบอร์สองเบอร์สามอันนี้ผมเขียนไว้เบอร์สี่ นี่นะฮะผมจะเขียนเลขไว้นะครับ เหตุผลเขียนไว้ทำไมก็คือว่า เมื่อเราถอนหัวเทียนมาเนี่ย เราจะดูสภาพหัวเทียนนะครับว่าหัวเทียนไหนสภาพเป็นยังไง แล้วเราจะไล่ไปได้กรณีที่รถกระตุกหรือรถ มันเครื่องมันไม่ smooth อะไรเนี่ยครับเราจะเช็คได้ว่า เป็นจากหัวไหนนะครับคอยไหนมีปัญหา แล้วก็สภาพหัวเทียนเนี่ยเดี๋ยวผมจะถอดมาแล้วเดี๋ยวจะดูกันว่าแต่ละหัวเป็นยังไงนะครับโอเค ข้อควรระวังนะครับ อย่าให้อะไรตกไปในรูนี้เด็ดขาดนะครับ ระหว่างทำงาน เราอาจจะถอดทีละหัวก็ได้นะครับ เพื่อเซฟ ส่วน ขนาดนะครับ ขนาดเนี่ยก็จะใช้อยู่ที่เป็นขนาดห้าส่วนแปดนะครับ ของบล็อกหัวเทียน คุณจะใช้บล็อกหัวเทียนนะครับ โดยเฉพาะเพราะว่าด้านในเนี่ยเขาจะมียางสำหรับจับจับตัวหัวเทียนนะครับ ไม่ให้ไหลหล่น ตอนเวลา เราเอาหัวเทียนหยอดไปในรูนะครับ หัวเทียนออกมาแล้วนะฮะ นี่จากสภาพก็คือ สูบนี้ปกตินะครับ หัวเทียนจะมีสีน้ำตาลไหม้นะฮะ อันนี้คือสภาพที่ ไม่มีปัญหานะครับ สรุปว่าสูบนี้ไม่มีปัญหานะครับ คอยตัวนี้ เพื่อไม่ให้งงนะครับ ถอดปุ๊บก็ใส่ของใหม่ปั๊บไปเลยนะครับ อย่าถอดทีเดียวสี่หัวนะครับ เพราะว่า เดี๋ยวจะลืมว่าอันไหนใส่แล้ว อันไหนยังไม่ใส่นะครับ ป้องกันการสับสน เดี๋ยวต่อกันหน่อยนะ บอกว่าตามคู่มือนะครับ ให้ไขอีกประมาณครึ่งรอบนะ ทีนี้เราไขแน่นแค่ไหนนั้นเราก็ประมาณว่า พอตึงๆนิดนึงนะจริงๆมันต้องใช้ปอนขันแต่ว่าโอเคในกรณีที่เราไม่มีขันปอน เราก็พอกะ ว่าตึงตึงโดยประมาณนะ อย่าไปฝืนจนมันขาดนะครับ แล้วเราก็ใส่คืนนะ ก็ทำอย่างนี้ครับทุกหัวเหมือนกันนะครับจนครบสี่หัวนะครับ ข้อควรระวังนะครับอย่าขันแน่นจนเกินไปนะครับ เพราะตัวนี้เป็นพลาสติกนะครับถ้าขันแรงแตกนะครับ หัวที่สองนะครับ ก็ ปกติดีนะครับ คือพยายามขันด้วยมือไปก่อนนะครับให้มัน สุดก่อนนะครับเพราะว่าถ้าการใช้เครื่องมือเนี่ย เครื่องมือก็แรงคนมันไม่เท่ากันนะฮะ อาจจะทำให้มีปัญหาได้นะ แค่พอแน่นนะครับ ไม่ต้องฝืนมากนะครับ หัวเทียน Mazda สองนะครับ ถ้าตามสเปคของโรงงานนะที่เป็นรถแท้ติดรถ สเปคอยู่ที่หมื่นหนึ่งแสนสองหมื่นกิโลนะครับ แสนสองนะถึงจะเปลี่ยน แต่อันเนี้ยผมเปลี่ยนใช้ของ เอ็น จี เค มาก็เกือบแสนโลละ มันเริ่มมีอาการสะดุดละ ก็ถึงถึงเวลานะครับ ผมก็ต้องเปลี่ยนแล้ว หัวที่สามนะครับ ก็ปกตินะครับ มีการเผาไหม้ปกติคลิปนี้ต้องขออภัยนะครับ เสียงข้างบ้านจะดังนิดนึงเขาก่อสร้างนะครับอันที่สี่ก็ปกตินะครับ ก็มีการสึกหรอตามสภาพนะฮะ มีเขม่าเดี๋ยวให้ดู ชัดๆใกล้ๆนะฮะ เป็นของ Mazda เองนะครับ ส่วนเบอร์ก็เป็น แอล สาม วาย ซี หนึ่งแปดหนึ่งหนึ่งศูนย์นะฮะ เบอร์นี้ก็เป็นเบอร์ติดรถนะครับ ซึ่งเมื่อก่อนเนี่ย หาซื้อข้างนอกไม่ได้ฮะ เพราะว่า ถ้าข้างซื้อศูนย์ก็จะมีราคาอย่างที่ผมบอกครับหัวละหัวละแปดร้อยกว่าบาท แต่ตอนนี้เหมือนกับ พอมีตัว Skyactiv ออกมาเนี่ยเขา มีผลิตอีกตัวหนึ่งขึ้นมานะเป็นแท้เหมือนกันนะแท้จากมาด้าเหมือนกัน อาจจะใช้ได้ในตัวเบนซิน Skyactiv อันนี้ผมไม่แน่ใจนะฮะแต่คิดว่าเขาน่าจะทำมาเพื่อตัวนั้น เพื่อให้ประหยัดในเรื่องของงบ ประมาณในการบำรุงรักษา ลดลงไปนะครับเพราะเมื่อก่อนนี้ ต้องยอมว่าใครเปลี่ยนหัวเทียนที่ศูนย์นี่ก็ ใจถึงนะ ย้ำนิดเดียวนะครับใช้ ไม่ต้องเยอะนะครับ เรียบร้อยก็เสียบปลั๊ก คอยจุดระเบิดคืนนะ เช็คปลั๊กดูนะครับให้แน่นนะฮะให้เข้าเขี้ยวนะครับ อย่าให้รวมนะครับ โอเคเสร็จแล้วเดี๋ยวเราก็ประกอบคืนเดิมนะครับ ใส่น็อตตัวหลังก่อนจะดีมากนะครับเพราะว่า ไปแล้วเนี่ยจะไม่มีมือให้สอดไปไขมันนะครับ ถ้าทำใหม่ๆควรจะใส่ถุงมือนะครับ เพราะว่า คุณอาจจะโดนพวกนี้บาดมือได้นะครับ แล้วก็กันเลอะกันอะไรได้ แต่ที่ผมไม่ใส่เพราะว่า มีเหตุผลนะครับ เพราะว่าผมต้องคอยไปกดกล้องนะครับ กล้องจาก มือถือมันต้องใช้นิ้วกดนะฮะ มือถุงมือมันกดแล้วมันไม่หยุดนะครับ แล้วปกติผมทำผมจะใส่ถุงมือทุกครั้งนะครับ ครับผมเท่านี้ก็เรียบร้อยนะครับ ประกอบทุกอย่างไล่เช็คดูว่าน็อตทุกตัวยืดครบไหมนะครับ สายทุกสายที่เราถอด เรามีการ ขันเก็บไหมนะครับ ขันแน่นไหมนะครับ เช็คเช็คทุกอย่างนะครับ ก่อนที่จะทำการ สตาร์ทเครื่องยนต์นะครับ เดี๋ยวลองสตาร์ทนะครับ ก็เรียบร้อยดีนะครับ ครับคลิปนี้ก็ ยังไงก็ติดตามกันไว้ด้วยนะครับ แล้วก็มีโอกาสก็จะทำคลิปต่อๆไปมาให้ชมกันนะครับ